มาพี่น้อง <coughs> กินหมากโมรอบดึก แซ่บๆพี่น้อง
เปลือกบางขนาด
<coughs> คือสิสุกคักว่ะ ยิ้มแน่ คนพานี่ <laughs>
หน้าเน่า
แอบพี่น้อง หมากโมอยู่หั่นอยู่สวนมันทันปิดมาไว้เนาะ
สุกแล้ววะ
คือสิสุกแล้ว
สุกแล้ว
แม่ซื้อหมากเท่าไหร่
สิบห้า สิบห้าค่ะ
<coughs> หมากสิบห้าพันพี่น้องเอ้ย พอกินอยู่ได้แดงอองตองอยู่เนาะ
เด็กจังครึ่งบ่
แดงอองตองอยู่นี่ <coughs> กินข้าวฮักแล้วพี่น้อง ก็เลย อยากของหวานบัดนี้ กินนี่ก็กินข้าวกับปิ้งเป็ด <coughs> มันขนาดเป็ดกะ แล้วนี่ก็มากิน
นี่ซอยกระจายสายลมพัด
หมักโม จังหน่อยสิว่าบ่เห็นผู้เฮ็ดอีกอ่ะถอยออกมาซะ
งามเทเมืองลาว แวววาวสวยสะดุดตา ผงสลีสำเนื้อ
ห้องเพลงพอพี่น้องเอ้ยมีความสุขต่อ
หวาน หวาน
หวานสดชื่นติ <coughs> หวานชื่นใจ
อะไรมันไหวปู หัวนมหัวนม
นี่พี่น้องนี่
หวานอหลีเหรอ หวานปลาล่ำปลาเหลือ
มามาพี่น้องมา กินหมากโมนำกัน
หวานอหลีเด่นไผบ่กินผู้หอมผู้ไห
หน้าสัตว์ลังมือ เสียมากินติ โอ้ยกินก่อนพี่น้องอะ มันสลับกล้องบ่ได้วะ
เหลือมตา
เหือมบ่ <coughs> มันเปิดแพทเองกลางคืน ฮะพี่น้องกินหมากโมเด้อหวานเนาะในก็บ่หลายปานใดฮะ
ซื้อเบียร์มากิน กินเบียร์
อยากเบียร์อีก
อะไรเนี่ยเปิดเพลงดังขนาด
แม่นอยู่เฮือนบุญบ่
โอ้ยวนวุ่นอยู่พูน
กลายไปอีกเนาะ
อืม
คนหลายอยู่บ่ไป
ไป
เฮ็ดสามกองพุ่นเนาะ
อืม เห็นอยู่ไส
ฮะ ตั้ง G
ก็นะเขาไปทันได้เอาลงเฟซซะแล้ว
<coughs> ตั้ง จี พี เอส
ที่เป็นตั้งแต่เห็นกล้องวุ่น
อ้าวคือแผนที่นี่เด้
อุ้ย
เห็นเบิดแต่ว่าจุด
อืม เห็นหรอ
เสื้ออีก
บ่เชื่อ
ก็ซูมเบิ่งแต่ว่าแต่มันก็เป็นจุดคือกันกับแมทนะ
อ่า
หวานบ่ พี่น้องธโนมาบ่จัก
มาดอกเลย ข้อยกินตำส้มเด้
<coughs> คือบ่ซื้อมาเลย
อยู่ไสสิมี เล็กปานนี้
แดงๆพี่น้อง
เสียดายมัน เปลือกบางเลย
แนวดีเด้เนาะ
นมมะม่วงบานหก
ในก็บ่หลายปานใด
ก็สิเขียนป้ายใส่ว่ามะม่วงบ้างเปลือกบาง อืม
โม่เปลือกบางสิเนาะ
อืม มันก็บ่ปนกัน แล้วเวลาเราปลูกเราก็
รู้จักเนาะจื้อไว้
ปลูกต่างโลด อืมให้
มีเบี้ยหมักเพชรก็สิไปปลูกสิโพนลงเบิ่ง โพนมันซุ่มกว่าดินเพียงได้ข่อยขุดมันยัง ซุ่มๆได้โพน เป็นดินแบบ เพราะมันงาม เฮาหดนี่แบบมันซุ่ม แล้วก็ยามฝนมันก็บ่บ่ตายอีก
ไก่จะติ
อืม เอานั่นอ้อม หาน้ำ
อืม
อ้าวเอาน้ำอ้อมมันยังบ่กล้าข้อยคิดว่าเจ้าสิเดิกเพิ่นมา
อ้ายสิไปอยู่ดึกอยู่มีลูกมีผัว หัวใจเธอโท
คิดว่าระดับแปดเก้าโมงพู้นนะ
สิเดินทางใดกันแน่
จักสิมา
ถ้าหากที่แต่ง แต่งกับคนไหนดี แฟนเต็มใจ
ใช่เสื้อนี่แฮ่งขึ้นเว้ยเสื้อเหลือง
ช่างก็ขึ้นขึ้นขึ้น
<laughs>
ขึ้นเบิด <laughs>
อย่าอย่าเว้ายาว <laughs> มันเจอทางอื่น
ย้านแฟนคนนี้เสียใจ
ถ้าเอเห็นคลิปนี่ป้าตัวบ่สิว่าแล้วแดงคักเว้ยว่า
แดงจึงครึ่งนะอิ่มแล้วเด้จบจบจบไปให้อีแลมก่อนอีต้นลูกก่อน
เอาสิปไปติได้บักบกใบบกเดี๋ยวครับแดงขนาด <coughs> หมากโมมาปิดคลิปให้นะ
หัวนมจะเกาะอยู่
อืม
โซ่หัวนม
พูด <laughs> ไปแล้วไปแล้วโมอยู่ละ <coughs> โอ้ยกล้องก็สลับบ่ได้พี่น้องอืม อืมพี่น้อง แดงขนาดนี้ แดงคักเลย <coughs> เปลือกบางๆพี่น้อง เปลือกบางๆแซ่บได้หมากโม <coughs> เอากินหมากโมก็อิ่มเลยเนาะพี่น้อง จบคลิปไปส่ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเนาะ สุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสบายดี